ลง
บั้งไฟเพิ่นจะเป็นคิวเนาะครับคุณแม่เนาะ
กระดอเออคิวกระดอ
<laughs>
เออบังไฟกับบังไฟกระดอ
บักไม้200 300เอา บักน้อยบักใหญ่
เบิ่งมาเบิ่งลำเลืองมาเบิ่งฝนตกบ้านไกลแต่จะได้บ้านแม่น่ะ
ไกลป่ะครับคุณแม่
ไกลไกล
จากโลครับ
จักโลลุง
7 โลอ๋อ
บอกว่าบอก
โอ้ย 10 โลมัน้แห้งหน่อยว่า 10 โลคุณว่า100
โอ ว่าแล้ว
โลคุณบอก
<laughs> มาล่ำกับมา200 โลครับ <laughs> ไกลอยู่
มาแต่บ้านได้เนาะหมอลำนี่เนาะ
มาแต่101ครับคุณแม่ครับ101
ร้อยเอ็ดเนาะ
แม่จังว่าฝนตกกะสร้างมันเฮ้ยสู่แนวเฮามักว่ะ
ข้าว
กูว่าเฮ้ยแล้วมันไงกันมากตากฝนก็สร้างมันว่ะมันมักว่ะ สู้ ฝนตกกะแข่งน้ำแตกกะลอย
<laughs>
แล้วว่า
บ่ค่อยมีหมอลำไทยมาเนี่ยนะครับ
บ่เคยแหละมีแต่ลำลาวแหละ
เออ เบิ่งบ่เห็นแต่เทื่อ เห็นแต่ลำลาวลำ
มีแต่ลำลาว
ไทยเบิ่งว่ะ
ขึ้นบ้านนี่กับคุณแม่ก็ไปเบิ่งอยู่ผู้ไทย
เออ
เอาละมาทางบ้านเบิ่ง
แถวบ้าน
เออ
จะมาได้เลยนะ
ว่าจะมาเบิ่งโอ้ยมันไม่มาลำทางไทยบ่มาว่ะ
จะว่าไว้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งปีสุดไปเบิ่งได้ปีสุดท้ายแล้วเดือน6แหละฝนตกจังหน่อยก็ไปหน้าปี
ว่าลำเรื่องมาไปผูกพันกะหาไพ่มาบ่ท้ายก็อยู่มาทางใต้แล้วแล้ว มีแต่คนมาเรื่องอยู่แล้ว ฟังนำวิทยุเองก็ม้วนลำเรื่องคณะอาจารย์
อืม
ฟังคือมือแม่อาจารย์บุญมา อาจารย์ไหนขอลูกมันจะมา
คณะแห่งคอค่ำครับ
พอคำ ลำอุบลบ่
เอ๊ะกันนี่เฮ้ย
ลำไอ้สารคามครับ ทำนองสารคาม
ทำนองสารคาม
เอ๊ะกันนี่
ลำไอ้เรื่องไอ้สร้างโกสันทันนะครับ บุญไอ้กฐินนี่นะครับ
โอ้ยจะไปเมษา